หาไม้ไปทำอะไรใต้โต๊ะเนี่ย
ได้มาแล้วของหายาก ได้มาแล้วของหายาก น่าจะอร่อยแฮะ เดี๋ยวต้องไปแอบก่อนเดี๋ยวเด็กๆเห็นน่ะเอาไปกินกันหมดอีกของยิ่งหายากอยู่ โอ๊ยปวดท้อง
แม่แอบซื้ออะไรมาอีกนะ ไปดูกันค่ะไหม เนี่ยเหรอของหายากมันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียวไปบอกเจ๊กับเฮียดีกว่า
เนี่ยตอนนี้ขนมนี้ดังมากเลยนะ
ดังมากเลยเจ๊
ถ้าอยากกินอ่ะต้องบินไปซื้อถึงญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยเหรอ
จริงดิเนี่ยเจ๊อยากกินมากเลยแต่จะหาสั่งซื้อของก็หมดตลอดเลยเจ๊ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนแล้วเนี่ย
อืม
มันต้องลองสักครั้งอะถึงจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
อืม
เห็นกล่องปะแค่กล่องก็พรีเมียมแล้วอะ
อืม
เจ๊เฮียแม่ซื้อขนมอะไรมาก็ไม่รู้แม่บอกว่ามันหายากไปดูกัน
หายากแยะคนนี้ก็บอกว่าหายากแล้วน้องก็บอกว่าแม่ซื้อขนมหายากมาแล้วสรุปของใครหายากสุดเนี่ย
น้องแม่ซื้อขนมอะไรมาหายากขนาดไหน
ไม่รู้ดิแต่ได้ยินแม่บอกว่ากว่าจะได้มาหายากมากลำบากมาก
เหรอ แค่ขนม จะหายากอะไรนักหนา
ชั่วโมงเนี่ยไม่มีขนมอะไรหายากเท่ากับขนมที่เจ๊เลี้ยงไว้ตอนนี้แล้วเนี่ย
เนี่ยแหละกล่องแบบนี้เลย
เหรอ มีแบบนี้เลยเหรอมีจริงดิ
ใช่สีแบบนี้เลยมีตัว N กับตัว Y กล่องแบบนี้เลยเป๊ะ
อ้าว ไงเจ๊บอกว่าหายากนะหายากนะแล้วไง แม่สอยไม่ได้อ่ะ
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แม่นี่สุดยอดไปเลยอะไรที่ฮิตในโซเชียลแม่สอยมาได้หมดเลย
นั่นดิ
แล้วอยู่ไหนอะพาเจ๊ไปดูหน่อยดิ
อยู่ในครัว
เฮ้ยไปครัวกัน
ไปเร็ว
ขนมอะไร หายากก็หายากแพงก็แพงทำไมอร่อยนะน่าดู
ไหนขนมอะน้อง
อยู่บนโต๊ะอะเจ๊
ไหนอะน้องขนมไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่เนาะไม่เห็นมีขนมเลยบนโต๊ะอ่ะ
เอ้าหายไปไหนอะ อ๋อ แม่บอกว่าจะเอาไปแอบกลัวพวกเรากินหมด
อ๋อ
อ๋อ แล้วแม่เอาไปแอบไว้ไหนเนี่ย
นั่นดิ
เราก็ไม่รู้อะ
โอ๊ยปวดท้องอีกแล้ว วันนี้2 รอบแล้วนะกินอะไรมาเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพวกเราแม่ไปแล้วไปหากัน
ไม่เห็นมีเลยเนาะแม่เอาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย
มันจะไปรู้ไหมล่ะ
แล้วตอนเนี้ยพวกเราอ่ะก็หาคนหมดแล้วตู้เตอร์ก็เปิดหมดแล้วไม่เห็นมีเลย
นั่นดิแล้วก็หาทั่วแล้วนะมีตรงไหนที่เรายังไม่ได้หาอีกอะ <gasps> ตู้เย็นตู้ใหญ่ ใช่เรายังไม่ได้เปิดตู้เย็นเลยแถมขนมอะมันต้องแช่ตู้เย็นด้วย
เออเอาปะ
โอ้ย โล่ง ค่อยยังชั่ว
เฮ้ยแม่
โอ้ยเอาของเก่าออกหมดแล้วไปเติมของใหม่ดีกว่าไปลองกินดูดิว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ไหนมาลองชิมสักชิ้นสิว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
อยู่ในตู้เย็นจริงๆด้วย เห็นไหมหนูบอกแล้ว
แล้วเราจะเอาไงดีอ่ะ จะอยู่ตรงเนี้ยกันนะเหรอ
ตอนนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนแหละ
ทำกล่องซะหรูหราเชียวแพงเพราะกล่องปะเนี่ย โห นี่มันขนมหรือเครื่องสำอางเนี่ย โห เห็นแล้วไม่กล้ากินเลยหรูเกิน แต่ไม่ได้ซื้อมาแล้วต้องลองชิม ชิมชิม เหมือนขนมเบื้องบ้านเราเลย หอมแฮะ
หอม
หอมจริงได้กลิ่นมาถึงข้างล่างเลย
หอม
กินเลยดีกว่า อร่อย อร่อยจริงแฮะ โอ้
เจ๊ไม่ไหวแล้วอยากกิน
เจ๊สอยมาก
อร่อย อร่อยจริง สมคำที่เขารีวิวเลยอะโอ้อร่อยมาก ทั้งหอมทั้งกรอบโอ้ยอร่อย อร่อยมาก
โอ้หรูจริง
อยู่จัด
ถูเกิน
โอ้ยอร่อยแบบนี้ต้องอีกชิ้น อ้าว หายไปไหนอะ หายเฉย หายไปได้ยังไงเนี่ย ผีหลอกวะเนี่ย นั่นไง
นี่แม่ใจคอไม่คิดจะแบ่งพวกเราเลยหรือไงจะกินคนเดียวเลยเหรอ
ถามจริงนี่จะแอบพวกเราด้วยเหรอ
ใช่
แม่เนี่ยนะจะซื้อมากินคนเดียวก็พวกเราอะถ้าเห็นอะก็กินกันหมดนะสิของมันหายากเอากินกันไปเลยเร็วๆมันอร่อย
แม่ไม่ต้องบอกให้พวกเรากินหรอกเพราะตอนนี้พวกเราอ่ะกำลังอร่อยอยู่ ฟิน
อร่อยจริง
โอ้โห ไวกันเกิน ทุกคนคะเขาไม่ได้สปอนนะคะแต่อร่อยจริงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย